สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์สูตรวิธีการทำนมเย็นหรือว่านมชมพูนะคะ วันนี้เป็นสูตรนมสดค่ะ วิธีทำง่ายจริงๆนะคะ มีวัตถุดิบแค่ 3 อย่างค่ะ ก็คือนมสดแล้วก็นมข้นหวาน แล้วก็น้ำเฮลูบอยสีแดงค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ จิ๊บจะใส่นมสดลงไป 150 ml นะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เป็นนมสดรสจืดค่ะ นมข้นหวาน 45 ml ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าความหวานจะปรับเพิ่มรสก็เพิ่มรสที่น้ำบอยแดงหรือว่านมข้นหวานได้เลยนะคะ แต่สูตรนี้จิ๊บว่าลงตัวที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ใส่น้ำบอยแดงลงไป 45 ml ค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้จะได้น้ำชงประมาณ 200 ml นะคะ จะใส่แก้ว 20-22 ออนซ์นะคะ จิ๊บใส่แก้ว 22 ออนซ์นะคะ ถ้าใส่น้ำแข็งให้เต็มเนี่ยเขาก็จะได้เต็มแก้วพอดีนะคะ เทใส่แก้วเสร็จแล้วก็ราดด้วยนมข้นจืดข้างบนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรนี้เข้มข้นหอมหวานมันนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำกินหรือทำขายก็ได้นะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ